กองทุน ววน โดย บพข และ สกสว ร่วมกับการรถไฟแห่งประเทศไทยและมหาวิทยาลัยราชภัฏลำปาง เปิดการเดินรถไฟท่องเที่ยวรอบปฐมฤกษ์เส้นทางสายเหนือส่วนขยายเชียงใหม่ลำปางไปยังพิษณุโลก ตามแผนโครงการวิจัยการพัฒนาท่องเที่ยวเชิงสร้างสรรค์โดยรถไฟบนเส้นทางยุคสมัยแห่งล้านนา ซึ่งเป็นการบูรณาการร่วมกันหลายหน่วยงานเพื่อให้เกิดประโยชน์ต่อการพัฒนาประเทศในด้านการท่องเที่ยว
หวังเป็นอย่างยิ่งว่าการพัฒนาเส้นทางการท่องเที่ยวโดยรถไฟในวันนี้นะคะ จะเป็นโอกาสในการที่จะขยับตัวในเรื่องของอุตสาหกรรมสร้างสรรค์ค่ะ เพราะว่าเรามีแนวโน้มนะคะในการที่จะกระจายโอกาสไปยังเมืองรองนะคะแล้วก็ยกระดับเศรษฐกิจสร้างสรรค์ของเมืองรองด้วยค่ะ
ถ้ามีนักท่องเที่ยวเข้ามาเนี่ยสินค้าเราก็จะขายได้คือเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจได้ดีมากเลย
การท่องเที่ยวนี่ทำให้เรามีรายได้กันนะคะเขาก็มาก็มาช็อปก็ได้มารู้ว่าใน หมู่บ้านเรามีอะไรมั่งอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ทำให้พวกเรานี่มีรายได้เพิ่มขึ้นอีกเยอะเลยค่ะ
คือตรงนี้เป็นเป็นหมู่บ้านที่ที่น่ารัก แล้วก็สภาพภูมิอากาศดีสภาพภูมิประเทศดีสวย ได้มีโอกาสเปิดให้คนเข้ามาดูเข้ามาเห็น แล้วก็เห็นว่า ศักยภาพของตรงนี้ชาวบ้านตรงนี้น่ารัก แล้วก็มีข้าวของมากมายที่ที่เขาสามารถจะจับจ่ายได้ ส่วนหนึ่งของเทียนเสวยก็คือมีโอกาสได้ให้นักท่องเที่ยวได้รู้จักขนมเรามากขึ้น เพราะจริง ๆ แล้วขนมนี้มีที่อุตรดิตถ์เท่านั้น